แมวเนี่ยเขาต้องทำอะไรกินฮะ ถึงจะอร่อย ฮะ ต้มยำดีไหม หรือพะโล้แมวดี ฮะ เขาบอกว่าพะโล้แมวเนี่ยอร่อยจริงไหมฮะ อยากลองอ่ะ ลองได้ไหม สักนิดเดียวอ่ะ ฮะ ลองขาหลังได้ไหมอ่ะ สักขาได้ไหม
จะบ้าเหรอพ่อ ฮะ ไม่มีอะไรจะกินแล้วหรือไง มันกินไม่ได้นะแมวเนี่ย
ฮัลโหลครับพี่ แมวที่สั่งไม่ใช่ตัวนี้นี่ครับ ตัวที่สั่งมันไม่ดื้อนะครับ ทำไมตัวนี้มันดื้อจังครับพี่ ขอเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ไม่ไหวแล้วครับ เอ้างานเข้าแล้วทีเนี้ย โทรไปหาหลวงตา หลวงตาบอกว่าไม่เอาแล้ว ทำไงดีเนี่ย พ่อก็ไม่เลี้ยงแล้วนะ เลี้ยงไม่ไหวแล้ว ไม่มีตังค์ซื้อเปียกให้กินแล้ว รู้ไหม
หลวงตาไม่เอาก็อยู่นี่แหละ ดีแล้ว จะยากอะไร ฮะ
มันเคยสำนึกบ้างไหมเนี่ย ฮะ เวลาสั่งเวลาสอนเนี่ย ฮะ มองหน้านะ ทำเหมือนจะรู้นะ แต่ไม่รู้นะ มันเป็นอะไรฮะ
หนูเป็นแมวไงฮะ ทำไมอ่ะ เป็นแมวไม่ได้เหรอฮะ
อยู่บ้านเฉยๆเนี่ยงานบ้านอ่ะหัดทำด้วยนะ กวาดบ้านถูบ้านอ่ะให้สะอาดเรียบร้อย จานชามก็รู้จักล้างหน่อย เสื้อผงเสื้อผ้าเอาไปซัก ขี้เยี่ยวตัวเองอ่ะตักใส่ถุง มัดปากถุงดีๆ
ตื่นได้แล้ว มันได้เวลาตื่นแล้วไปอาบน้ำเลย ไปเดี๋ยวนี้เลย มัวทำอะไรอยู่ตื่นได้แล้วมันสายมากเลยอ่ะ ถ้าไม่ไปทำงานก็ไม่มีกินอ่ะ ยอมหรือเปล่าล่ะ